คิดแล้วทำ อำพรยูทูบ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอำพร ยูทูป กะ รีวิวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ หลังจากที่ผม ได้มีการ ลง ยูทูป โรงสีมือสองนะครับ เครื่องนี้ กะ มีการรื้อถอนนะครับ มีการโยกย้าย ปิดการขายแล้วนะครับ ก็เลย สิให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ในการ ย้ายของโรงสีของอำพร ยูทูป ว่าขั้นตอนการย้าย ว่าเฮาทำกันโดยระบบใดนะครับ ในลักษณะใดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มต้นนะครับ เป็นการเริ่มต้น ครับผม เป้าหมายโรงนี้นะครับ ไปที่จังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปเบิ่ง ขั้นตอนการรื้อนะครับ ของอำพร ยูทูป จะถ่ายทำ การขั้นตอนแต่ละขั้นตอนครับผม ว่าเฮามีการระมัดระวังในการ ย้ายครับผม ขั้นตอนการทำเฮาเฮ็ดแบบใดนะครับ ก็จะพาพี่น้องให้เบิ่งด้วยความระมัดระวังนะครับ ในการย้าย โรงสีมือสองครับผม ไปเบิ่งเลยครับ เฮาจะใส่ตัวแยกนะครับ แยกปูนออก บางโรงจะมี ค้อนปอนทุบนะครับ ครับพ่อ นี่จะเอาไปจังหวัดไหนครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์
อำเภอเมืองครับ
สุรินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับผม
ย้ายไปอยู่
ครับ พ่อว่าย้ายไปที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ พ่อว่า ครับ โรงนี้คือลูกค้ามารื้อเองนะครับ โรงนี้ครับ พาลูกพาหลานมารื้อครับผม ตัวนี้เขาจะเลื่อยกระบะข้าวเปลือกบ่พอ
ครับผม เรือกระบะครับผม
เลยครับเรือกระบะข้าวเปลือก
มันจะตัวมันกินพื้นที่
มันกินพื้นที่เวลายกขึ้นรถเนาะ
แล้วขึ้นรถครับ
ครับผม ตอนนี้พ่อเลือกยังมันเนาะครับ
อันไอ้ท่อ ระบายแก๊ส
อ๋อท่อระบายแกบหรือท่อระบายแกบ
ครับผม
ครับผม ก็มีการ หรือใหญ่นะครับใหญ่ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ เรื่อยๆ ไปอำนาจแน่ไปยโสแน่ครับ
เนาะ เขาลง ยูทูป ตัวนี้ ครับ กินเพื่อได้
มันจับ จับตั้งตัวแล้วพ่อ มันจับตอนกี่ตัวน่ะ
จับน็อตนะจับอยู่สองตัว
สองตัว
ฝั่งนู้นแล้วก็มาจับตัวนี้
แล้วก็เหลือตัวนี้ก่อนเนาะ
ทุบเองแยกระยะเลยอันนี้ทุบอยู่ นี่ แล้วก็แล้วไม่ได้ทุบก่อนเนาะผ่านเดียว น้องมันเชื่อบ้าน งัดมือ เยอะ ทีนี้ได้งัดเลย ลอยเลย นะ นี่เหรอมือ ยังมาฟังนั่นนี่แค่นี้ แล้วดูมันทางจะมีงัดมือ นี่มือกันนะ
อันนี้ ค่ายน็อตตัวไหนออกพอตัวโบทตัวโยก
น็อตตะแกรงน็อตบด
ครับ
น็อต
ไอตัวโยไอโบทตัว
ตัวชัก
น็อตตะแกรง
โยกตะแกรงข้าวเปลือกเนาะ ครับผม
นี่ฝรั่งนู่นเนี่ยแสดง อ๋อตัวนี้ฝังลึก
ตัวนี้ลึกป่ะพ่อ
ตัวนี้ฝังลึก มันมีเหล็กเส้นไปนู่น
ต้องมีฉากยาวเนาะ
ฉากจับตัวนี้สองตัวนี่ลึกแน่นอน
อ๋อ ครับผม
นู่นเอานี่เอา เลือดกล้องดูใจ ตัวทุบปูน
ครับกะ จะเสร็จไปในขั้นตอนหนึ่งนะครับขั้นตอนการรื้อนะครับจะสกัดไปอยู่ที่ ฐานเสากระเพาะครับผม ฐานเสากระเพาะ เพิ่นใส่ตัวแยกนะครับสว่านแยก ใส่สว่านแยกนะครับแยกฐานเสากระเพาะออกด้วยความเรียบร้อยดีครับผม เรียบร้อยดีครับ บ่มีการหักแตกนะครับผม ครับส่วนที่เหลือขั้นตอนตอนนี้ก็ยังอยู่ การทุบฐานโครงสร้าง เหล็กฉากนะครับ
อุ่นพอไหมเนี่ยน้องด้วยเลยอุ่นเถอะ
อ๋อ ปรับ
นี่ไง
รู้จ้ะ
นี่ไงนะ
นี่
ร่างกายกูนี่นะ
เขาทุนลัง
อันนู้นออกก่อน
ครับ ตอนนี้ก็
อันนี้ออกก่อน
รื้อท่อส่งแกลบนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ย้ายท่อส่งแกลบออกนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ต่อไปก็ขั้นตอนการรื้อฐานโครงสร้างของโรงสีนะครับ ฐานโครงสร้างของโรงสีตอนนี้กับก็กำลังสกัดอยู่ สกัดด้วยสว่านแยกปูนครับ แล้วก็สกัดแล้วก็ทุบ
โอ้ เสียงดังฟังชัด
เสียงดังฟังชัดนะพ่อ <laughs> โอ้ เขาเทแบบแข็งนะครับ แบบหนาเลยนะครับ ลง
ลองดู ให้เป็นมือ เบาๆนะ
น็อตคลายหมดทุกตัวยังพ่อ น็อตคลายหมดทุกตัวยัง
ยังมุมนู้นอ่ะ
โอ
นี่เขาลองมุมนี้เอง
้
ให้มันลองดูนี่หน่อย
ก็ ระวังไงนะ กลัวมันจะโค้งมันจะบิดเนี่ย
ไม่ลองดูนี่ นี่จะแบบนี้
โอ้ยโอ้ใจมัน
นี่ไหน
เรื่อยใจ
จับเย็น
ก็ ใส่ระบบ ซักหลอกนะครับใส่หลอก ยกให้ขืนจากพื้นนะครับตอนนี้เขาก็สกัด
โจใจ
เหล็กฉากในฐานล่าง
มึงแอบไปทำ
คลายน็อตออก เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เป็นการใส่ หลอก เฮ็ดให้ เขินนะครับเฮ็ดให้มันลอยตัวขึ้นมาเขาก็จะใส่ ไม้หนุนเพื่อให้มันลอยขึ้นมานะครับแล้วก็จะใส่
ที่อะไรคนสุรินทร์คนที่อะไร
เคน ลากนะครับ นี่คือฝีมือ สร้างจากสุรินทร์นะครับ
มาตั้งแต่
ใส่วิธีนี้นะครับก็แตกต่างจาก จังหวัดอื่นๆที่มาเอานะครับ หลายๆจังหวัดที่มาเอากับ อำพร ยูทูปนะครับลูกค้าหลายๆจังหวัดที่มาเอา ก็จะใส่วิธีแตกต่างกันนะครับ บางเจ้า ก็มีแม่แรงนะครับมาขึ้นหนุนขึ้นนะครับ ให้มันลอยโตแล้วก็ใส่ขอนปอนทุบ แต่ว่าสร้างลูกค้ามาจากจังหวัดสุรินทร์มันใส่วิธี หลอกนะครับใส่ขาโค้ง หลอก กะ หลายๆรูปแบบนะครับแล้วแต่ความคิดของลูกค้าที่มาเอานะครับ
เจอก็
กะระบบนี้ก็ดีนะครับ
มันมีไว้ขามันมีไว้
อ๋อมันจะในมันก็เดิน
เราเนี่ย
เมื่อวิธีนะครับ
ร้อย เด็ก
เป้าหมายปลายทางก็คือจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ครับผม เมื่อนี้ก็เป็นวันที่8 มีนาคม8 เมษายนครับผมโทษ
อันนี้เรา
8 เมษายน
ตีนเรา
ลึกอยู่ไง
ยกโรของตรอมจังได้หรอ
โอ้ขึ้น
ปักเทิงใจนะ ปักเทิงใจ
ไม่จำ
ตรอม
ไม่จำนั้นไม่จำมาเร่ ไม่จำมาเร่มาได้
อันตราย
เนี่ยพวกเขาจ้ะ
ตรอมเลย
สามเหลี่ยม
ก็จะใส่โซ่คล้องตรงโครงเหล็กนะครับ ที่มันเหมาะๆนะครับ เพื่อ บ่ให้มีการสูญเสียเวลาซักลอกขึ้นครับ การโยกย้ายนะครับผมอำพร ยูทูป มีความระมัดระวังเป็นหนึ่งเลยครับ
พวกจึงระบบตัวนี่ นู่น
ต้องมีความระมัดระวังนะครับบ่อยากให้มีการ
จึง จะเละเลยจะเละเลย
เสียหายนะครับบ่ให้มีการหักมีการชำรุดนะครับ
มือลองพด
กระดาษ
นู่นล็อกไอ้เลยน้องพดนะ
ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มา ต่างจังหวัดนะครับทั่วประเทศไทยครับผม
น้อง
ที่ใส่บริการของอำพร ยูทูป ก็ขอบคุณลูกค้าได้หลายครับ
จึงมาโบดอนเอา ดูมันเอานะ
ขึ้นปะ
โน่เวียนระบบเลย เฮ้ย
ขึ้นปะ
น้องไม่ลือฟัง น้องเคยอยู่ปวดจุดนี้เอา
มันคือสายออก
สาย
สายออกนั่นแหละ ลงเลย
คือจะให้โครงสร้างโครงเหล็กฉากนะครับให้มันลอยโตขึ้นมาเราก็จะใส่ไม้นุนนะครับ
ไม่ใช่พอ
ใส่ไม้นุน
ไปหาอะไรมัน
ใส่ไม้นุนโครงสร้างนะครับให้มันลอยขึ้นมา
อร่อยสิ ลอยนี่ ลองไปนะ
ติดน็อตบ่
อันนี้เลย
ขึ้นแล้วครับลอยตัวแล้ว
วาง
พอเฮาเฮ็ดให้มันลอยโตขึ้นแล้วนะครับก็จะล่อรถ เครนมายกขึ้นนะครับมาลากก่อนนะครับเพราะว่าหลังคาบ่ได้เปิดครับผม เป็นหลังคาบ่ได้เปิดนะครับบางโรงก็จะใช้แบบ หลังคาเปิดก็ยกสูงขึ้นไปเลยนะครับ
เรื่องมานะเรื่องตาม
อันนี้จะใส่ลากออกมาข้างด้าน หน้าของโรงเรือนนะครับ วิทย์อยู่ดอก เราเลื่อนที่ตรงนี้ออก ข้างหลัง
นี่เนาะ เอาแค่ที เดี๋ยว
พอมันขึ้นมันลอยมากนะครับจะใส่ไม้นุน เพื่อให้มันลอยโตขึ้น
โอเค
เบิ่งวิธีครับ ขึ้นบ่
ระบบละจึงกันเอง
ขึ้นแล้ว
นู่นตอนจึงขนมไป ตอนจึงขนม
อีก
เลย
วิทย์เลยครับขึ้นแล้ว หนุน อีก โอเคนะครับ นี่คือวิธี เฮ็ด จาก
มันลอยแล้วมัน
สร้าง
หลุดแล้ว
จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพิ่นก็ใส่ วิธี ออกไอเดียดีครับไอเดียดี
แต่สุรินทร์พอแล้วมันต้องบอก
ลูกค้าแต่ละคนนะครับแต่ละจังหวัดมากอะโอ้ใส่วิธีกลยุทธ์แต่ละ คนนะครับเหตุการณ์แต่จังหวัดสุรินทร์มันใส่วิธีนี่ครับดีครับผมดีแห้งครับ บ่ต้องใส่ไม่แรงนะครับใส่หลอก ตัวเดียวครับหลอกตัวเดียวโยกได้เลย เข้าทาแห้ง
ขึ้นทีละข้าง
ขึ้นทีละข้างขึ้นทีละข้างนะครับเขาขึ้นข้างหนึงนะครับก็ใส่ไม้นุนนะครับ ใส่ไม้นุนไว้นุนไว้ก็ให้มันลอยโตนะครับ ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับในการ รื้อถอน แต่ละขั้นแต่ละตอนนะครับ
ตั้งไหม
เริ่มแรกก็สกัดตรงที่ฐานกระเพาะฐานเสากระเพาะก่อนนะครับ
น่านุ
ก็สรุปงานนะครับผม มาเสากระเพาะตัวที่2ก็มาสกัด
ตั้งเวลา
นะครับมาสกัดตรง โครงสร้างเหล็กสากนี่ครับนี่ครับ ก็สกัดแล้วก็คลายตัวน็อตออก ครับคลายตัวน็อตออก แล้วคุณก็จะใส่ ลอกนะพ่อเนาะใส่ตัวลอกทางบ้านนะเอิญลอกจะลอก
ลอกยกขึ้นดึงขึ้น
นี่ครับ ลอยเบิดทุกหม่องนะครับเนาะ
ลอยหมดแล้ว
ลอยหมดเลยครับลอยหมดเลยครับนี่หูน็อตนะครับ
เนี่ยน็อตเนี่ย มันลอยหมดแล้ว มันหลุดแล้ว
ขึ้นมาแล้ว นั่นนะครับ
เดี๋ยวมันมีแต่ลากออก
ประมาณไหนที่
โอเคครับ
เดี๋ยวนุ่นอีสูงนิดนึง
เป็นอันว่าขั้นตอนการรื้อถอนโครงสร้างเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ
มันขยับตัวได้นะ
ล่อรถเครนมาลากแล้วก็ยกขึ้นรถอย่างเดียวนะครับ ครับ พี่น้องก็ จากนี้ก็เป็นการ เคลื่อนย้ายนะครับเป็นการลากนะครับ อุปกรณ์นะครับการเตรียมการก็จะเป็นไม้กระดานนะครับร่องโครงเหล็กนะครับร่องโครงเหล็ก เพื่อว่าเวลาลากให้มันสูด ไหลออกมานะครับแล้วก็มีการหนุน ครับตอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ค่อยๆเรื่อยๆ มันโกงโตปะ
รถน่าจะอยู่นี่หนึ่ง
เบิ้งไม้นะพ่อเบิ้งไม้ ลากไปเรื่อยเพราะว่ากระดานมันเคลื่อนมานำนะครับ
นิดนึงไม่เป็นไรครับ
กระดานมันเคลื่อนสร้างมัน กระดานมันเลื่อนไม่เรื่อย
เอาเลยมันเลื่อนมาแล้ว
เลื่อนเลยครับเลื่อนเลยมาเลยแจ็ค กระดานเลื่อนน้ำดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว แล้วบ่ต้องใส่ตัวล้อกิ่ง อีกแจ็คเถินดู บ่เอาเขาอีกเสื้อเขาอีก
ไม่เป็นไรไม่นิดเดียวผมจะยกขึ้นเลย
ตรงตรงกลางเลยเด้อ อ้าว ครับเอาเน้นความ ระมัดระวังนะครับบ่ให้มีการเสียหาย ให้กับบ้านลูกค้าโดย ความปลอดภัยนะครับอยู่สภาพเดิมๆ ระวังตีนกระเพาะตีนกระเพาะ
ว่าครับผมยกขึ้น
บ่สิยกไว้อยู่บ่โอเค พอแจ็คพอ โอเค จังเวียงเอาบาน ได้นะครับได้ ครับกะเป็นอันว่าเขื่อนมา ตามคาดหมายนะครับ บ่มี อุปกรณ์ใดเสียหายเลยครับ ประคองนะครับมันจะขึ้นมันจะเวียงใส่เสา ก็ทิศงาใหม่แน่นะครับ ตรงนี้ ขึ้นแล้วครับ ลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปนะครับก็มีการเคลื่อนย้ายแบบนี้แหละครับ ก็ใส่บริการรถเครน แบบนี้แหละครับผม
หนักไหม
นี่ครับ
พอได้ไหม ไหนๆค่อยๆลองปล่อยเบาๆเลย ค่อยๆเลยครับ ได้ครับ พอเปิดกันเลยครับ
ครับผมก็คือผมได้เว้าสู่ฟัง นะครับอำพร ยูทูป นะครับระวังนะครับในเรื่องการ เคลื่อนย้ายนะครับ บ่อยากให้มีการเสียหาย อยากให้ลูกค้าพี่น้องเฮานะครับได้กลับเมื่อแบบสภาพ เดิมๆนะครับสภาพปกติที่มาเห็นนะครับผม ไปแล้วครับ ปลอดภัยนะครับปลอดภัย ครับผม ก็ขอแจ้งพี่น้องนะครับ โรงสีเครื่องนี้นะครับ เอาขึ้นแล้วบ่มีการเสียหายบ่มีการชำรุดเลยแหละครับ ไว้ใจในการใช้บริการครับผมอำพร ยูทูป มีรถส่ง ได้ทั่วประเทศนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับผม ขอบคุณลูกค้าด้วยครับเด้อ ที่ยังไว้ใจ ใส่บริการอำพร ยูทูป อยู่ครับ ไปหลายนะครับไปทั่วประเทศเลยครับ อีสานใต้อีสานเหนือนะครับมาเอาหมดเลยครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ติดตามและก็รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe นำนะครับเด้อกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับผม กดติดตามนำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนถ่ายคลิปช่องอำพร ยูทูป นี่แหละครับผม ในการว่างนะครับในการว่างก็จะมีการหนุนนะครับ หนุนแล้วนะครับหนุนเพื่อว่าบ่ให้มีกระเพาะลงตู้กับพื้นเพื่อบ่ให้มีการเสียหายขอ
ไว้ดอก
งกระเพาะด้วยครับเด้อ
แล้วดอย
ลงกันครับ ครับ พอขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีการ ล็อกด้วยความแน่นหนานะครับ จะมีการล็อก เวลารถแล่น ก็ บ่มีการ โยกเคลื่อนโยกนะครับ เพื่อล็อกให้แน่นบ่มีการเคลื่อนตัวใดนะครับ เราจะมีการล็อกโดย2เส้นนะครับเพื่อความปลอดภัย เอาให้มั่นใจชัวร์เลยครับ ล็อกให้แน่นเลย
มาถวายพอเอาแรงมาตลาด
ไป ดูคลิปคนสบาย เลยตะหมอบ เออเลยตะหมอบไปอีก บ่ไปดอกกิโลดอกบ่ บ่เข้าสุรินทร์เลย
ครับผมรถรับส่งนะครับ ไปได้ ทั่วประเทศได้ครับผม ครับผม พี่น้องครับ อำพรยูทูป เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม จั่งเบิ่งอีกคลิปต่อไปในการเคลื่อนย้ายโรงสีนะครับ ว่าเป้าหมายโรงต่อไปสิเป็นจังหวัดใดนะครับ ก็จั่งติดตามกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันนะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม